สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาตัดต้นกระถินนะคะ จะใช้ต้นกระถิน แบบนี้นะคะ ต้นหนึ่งต้นก็ใหญ่ พอๆกับนิ้วโป้งมือหรือว่าใหญ่กว่านั่นเล็กน้อยนะคะ เพื่อเอาไปทำไม้ค้างถั่วนะคะ โดยที่เราจะไม่ต้องซื้อต้องหานะคะ เราจะมีอยู่ ในสวนของเราเองนะคะ เราก็จะเก็บมาไว้ใช้ประโยชน์ ในสิ่งที่เราต้องการจะใช้นะคะ ต้นเล็กเราก็ใช้ ไปอย่างหนึ่ง ต้นใหญ่เราก็จะใช้ไปอย่างหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะใช้เดี๋ยวเราจะมาตัดให้ดูนะคะ ว่าเราจะใช้วิธีใดที่จะตัดนะคะ ก่อนที่เราจะไปตัดต้นกระถินกันนะคะ เราก็มาทำความรู้จักกับเครื่องตัดหญ้า อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาดู ใบของเขานะคะ ว่าใช้ใบอะไรนะคะที่มาตัดในตรงนี้ ใบอันนี้คือ ใบชนิดนี้คือใบของเลื่อยวงเดือนนะคะ มันจะมีใบตัดของ เครื่องนี้เหมือนกันนะคะ แต่ใบนั้นจะใช้ไม่ได้ทนนะคะ ถ้าตัดต้นกระถินต้นกระถินเล็กนี้คือเป็นกระถินบ้านนะคะ ไม่ใช่กระถินยักษ์ เขาก็จะมีแก่นตรงกลางนะคะทำให้ ใบตัดนั้นจะไม่ค่อยตัดไม่เข้านะคะ เราต้องใช้ใบ เลื่อยวงเดือนแบบนี้นะคะ มาตัด เราก็มาเปลี่ยนจากใบพัดใบตัดมาเป็นใบเลื่อยวงเดือนแบบนี้นะคะ เพื่อการสะดวกกับการตัดต้นไม้ โดยการ ใช้เครื่องทุ่นแรงคือใส่กับเครื่องตัดหญ้านะคะ แบบนี้นะคะ คือเราจะไม่ใช้ เลื่อยโซ่หรือว่าเลื่อยยนต์นะคะ เพราะว่า เป็นไม้เล็ก ถ้าเราใช้ไม่ถูกวิธีอาจจะตีตัวเราเองได้นะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการตัดนะคะ ว่าเราตัดยังไงนะคะ เพื่อไม่ให้ไม้ ที่เราตัดนั้น หนีบใบพัดอันนี้หรือว่า เป็นการที่ว่าตัดแล้วจะเอ็นเข้าหาคนตัดนะคะ เดี๋ยวไปดูกันในตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตัดกันเลยนะคะ เมื่อเราตัดออกมาแล้วเราก็จะได้ไม้แบบนี้นะคะ คือต้นไม่ใหญ่และไม่เล็กจนเกินไปนะคะ ต้นจะเปลานะคะ และเราก็ จะมาลิดกิ่งนะคะ เมื่อเราลิดกิ่งแล้ว เราก็จะมากองแบบนี้นะคะ กองสะกันไว้ให้สูงๆนะคะ เพื่อเราจะได้เอาใบของเขาวันนั้นไว้ทำปุ๋ยอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับไว้ผสมดิน ถ้าเราจะให้ไวขึ้น เราก็ใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะคะ ผสมน้ำราดรดไปเลยนะคะ ไม่เกิน1 อาทิตย์ ใบของเขาก็จะร่วงลงกองดินนะคะ อีก1 เดือนต่อมาใบของเขานั้นก็จะกลายเป็นดินเราสามารถที่เราจะมา ผสมดินอีกครั้งหนึ่งเพื่อ ปลูกต้นไม้ได้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นไม้ที่บ้านไร่วังพยอมได้ตัดไป ให้ดูเมื่อกี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ไม้นี้ก็คือเป็นต้นกระถินที่ตรงที่เราเลือกแล้วนะคะ เราก็จะ เอาไปทำค้างถั่วอีกครั้งหนึ่ง แต่วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมาบอก วิธีการตัดต้นกระถินเอามาใช้ประโยชน์นะคะ ต้นเล็กเราใช้ตามงานเล็กนะคะ ต้นใหญ่เราก็ใช้ตามงานใหญ่นะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็มาบอกกล่าวกับงานหนักๆ หลังจากที่ได้ดูคลิปเบาๆไปแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สู้ๆนะคะ เดินไปด้วยกันนะคะ อดทนและทุกอย่างจะสำเร็จนะคะ